สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเมียนะครับกับ KKS Office Station หรือหจก.กเก้าแสนนะครับ ที่ขายเครื่องเขียนทุกประเภทมีมากกว่า หนึ่งหมื่น รายการให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันเลยนะครับ ถ้าเกิดซื้อครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปจัดส่งฟรีในกรุงเทพปริมณฑลและเขตสมุทรปราการในโซนร้านค้านะครับ ก่อนที่จะฟังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางเพจของเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารสินค้าใหม่ๆ สินค้าแนะนำโปรโมชั่นดีๆ ที่จะแจ้งให้ลูกค้าทราบด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเราควรติดตามนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ๆ มาแนะนำแปดรายการด้วยกันนะครับ น่าใช้งานจริงๆ มาดูอันแรกกันดีกว่าครับ อืม ไปเลยนะครับ มีมาดูกันมีอะไรบ้างก็คือ เทปลบทอมโบนะครับ ซี ที ลบ ซี สี่ หก นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ซี สี่ หก <laughs> กล่องหนึ่งมี สิบ ชิ้นนะครับ สำหรับใครที่ต้องการ หน้าเทปกว้าง หก มิลลิเมตร ความยาวเทป หก เมตรนะครับ ตัวด้ามเป็นพลาสติกใสเนื้อดีนะครับ แล้วก็เนื้อเทปบางเป็นพิเศษนะครับ ลบได้แบบเนียนๆ สำหรับใครที่ชอบลบแบบว่าเรียบๆนะครับ คงไม่พลาด เขาเรียกอะไร ห้ามพลาดสินค้าตัวนี้ไปเด็ดขาด เมื่อถ่ายเอกสารไม่หลุดลอกนะครับ เนื้อเทป ออกสม่ำเสมอไม่ขาดตอนนะครับ ใช้ได้จนหมดน้ำออกแบบตามหลักสรีระศาสตร์เลยนะครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ช่วยให้ลบง่ายรวดเร็วด้วยนะครับ ใช้ลบข้อความที่แบบผิดเอาไว้ทดแทนเทปบนข้อความในลักษณะตั้งฉากกดเบาๆครับ ลากไปตามตำแหน่งที่ต้องการจะลบนะครับ เป็นสินค้าอีกตัวที่น่าแนะนำส่วนสินค้าที่อยู่ในภาพ promote คืออีกตัวอีกสองตัวด้วยกัน ลวดเสียบสามเหลี่ยม Easy E สี่สี่สาม มี เจ็ดร้อย ตัวนะครับ กับลวดเสียบ Easy อ่ะ สี่สี่สอง นะครับ มีประมาณ สามร้อย ตัวนะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกเอาไปใช้งานนะครับ ขนาดสินค้านะครับ ความยาวประมาณ สามสิบ มิลลิเมตรนะครับ เป็นแบบชนิดสามเหลี่ยมนะครับ ชุบนิกเกิลสีเงิน บรรจุในกล่องพลาสติก หนึ่ง กล่องมี เจ็ดร้อย ตัว กับอีกอันนึงก็มี สามร้อย ตัวนะครับ ถ้าเกิดต้องการใช้งานก็อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ซื้อไปทีเดียวครบชุดเลย ใช้งานได้นานเป็นปี แล้วก็อันนี้ที่ผมอยากจะแนะนำคือชุดเครื่องเขียน Set A นะครับ ที่ทางร้าน เค เค เอส อยากนำเสนอ สิ่งชุดเครื่องเขียนประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็คือสมุดปกแข็งเม ยี่สิบห้า บาทนะครับ ราคา ยี่สิบห้า บาทเอาไปขายต่อก็คุ้มอยู่นะ แล้วก็สมุดปกอ่อนลิ่มลวด เก้าทับสามสิบ แฟนซีนะครับ เอส เค วาย หนึ่งโหลนะครับ หนึ่งโหลจะมี สิบสอง อันนะครับ ส่วนสมุดปกรายงาน ที นี โอ สามพันสองร้อย ก็มี หนึ่งโหลก็มี สิบสอง อัน วาดเขียน เอ สี่ เรียบ เค สี่ศูนย์ห้า หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็กบเหลากระต่ายนะครับ นัมเบอร์ หนึ่งสองห้า ต่อกระป๋องนะครับ มี ยี่สิบสี่ อัน น้ำยาลบคำผิดหัวเหล็ก number เอ หนึ่งสอง นะครับ มีโหลหนึ่งนะครับ เทปโอ้โห มีเยอะมากครับ ซื้อไปคุ้มเลย แล้วก็เทปลบคำผิด คอนเพนห้ามิลนะครับ No แปดสองสาม มีหนึ่งโหลเหมือนกันครับ ปากกาเมจิกผู้การ เอ เอส หนึ่งพันสิบ สิบสอง สี หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ปากกาสีน้ำโมนามิพัชเพนสามสิบหก สี สามพันหนึ่ง กล่องนะครับ สมุดบันทึก เค เอ็ม บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สินค้าตัวนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครที่กำลังต้องการต้องรีบนะครับ ซื้อชุดเซตนี้คุ้มเลย ซื้อไปฝากลูกฝากหลานฝากพ่อแม่ฝากพี่ฝากพี่น้องฝากทุกคนฝากใครก็ได้ <laughs> ต่อไปก็เป็นปากกาเน้นข้อความนะครับ เทคนะครับ number หกหนึ่งเก้าหนึ่งชุดนะครับ มีหก หกด้ามนะครับ ยางลบดินสอสองหัว no อาร์ ซี หกศูนย์สามเก้า ครับ มีหนึ่งโหลสิบสองอัน ไส้ดินสอกด ศูนย์จุดห้า number แปดสี่เจ็ด หนึ่งห่อมียี่สิบสี่อันนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไร กล่องดินสอพลาสติก เอช คิว ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งใบก็ มีหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ปากกาคอนตัมจูส ศูนย์จุดห้า สีน้ำเงินมีหนึ่งโหลนะครับ ดินสอต่อไส้หัวลูกปัดพร้อม โต้หนึ่งกระป๋องนะครับ มีห้าสิบอันนะครับ ในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งกระป๋องนะครับ ปากกาเน้นข้อความโมนามิสีส้มหนึ่งโหล ปากกาเน้นข้อความโมนามิสีชมพูหนึ่งโหล มีสิบสองอันนะครับ ชุดเลยา เอ เอส ห้าพันเจ็ด หนึ่งชุด ปากกาลูกลื่นม้า number H สามศูนย์หนึ่ง สีน้ำเงินนะครับ ในกระป๋องมีห้าสิบอัน และแรงอะไร แรงเงาม้า number เก้าพันเก้าร้อย นะครับ สอง บี หนึ่งโหลนะครับ ปากกาเน้นข้อความโมนามิสีเขียวหนึ่งโหล หนึ่งโหลนี่มีสิบสองอันนะครับ สีไม้ยางสิบสองสีลดโลกร้อน โคโรเนตหนึ่งโหลนะครับ แล้วก็ปากกาเน้นข้อความลบได้ H สองสามศูนย์หก หกสีมีหนึ่งชุด มีในในหนึ่งชุดมีหกด้ามนะครับ ปากกาลูกลื่น ฟลามิงโก้ อะไร บี ศูนย์แปด สีน้ำเงินนะครับ มีหนึ่งกระป๋อง แล้วก็สมุดปกแฟนซีขายแปดบาท แม่งหิ้วหนึ่งห่อมีสิบสองเล่มนะครับ ปากกาเจลเก้าสี ดี เอ็ม ห้าสามสอง หนึ่งชุด กระป๋องดินสอ เค อาร์ เค ศูนย์หก หนึ่งใบนะครับ สีไม้ยาวสิบสองสีสเตตเลอร์หนึ่งโหล กล่องดินสอเหล็ก พี เอส number หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งอัน ปากกาหมึกเจล ดี เอส เอส สองเก้าหก จี สีน้ำเงินนะครับ มีสิบสองต่อหนึ่งถุงนะครับ ปากกาลูกเลื่อนลาลามูน แอล เอ็ม พันยี่สิบสาม สีน้ำเงิน โอ้โห มีเยอะมากเลยครับ ปากกาลบ เขาเรียกอะไรปากกาลบด้าย เอ็ม จี เอส พี เอช สองสามสองสามหกนะครับ สีน้ำเงินหนึ่งถุง โอ้โห เยอะจริงๆ คุ้มสุดๆสำหรับคนที่ชอบซื้อปากกาซื้อยางลบซื้อสีไปใช้ เซตนี้เอาอยู่เลย ยางลบเพนเทลนะครับ ในกล่องมี หกสิบ ด้าม หกสิบอัน เฮ้ย พูดผิด <laughs> บรรทัดอลูมิเนียม สิบสอง นิ้ว เคลือบสี number ศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งโหลนะครับ วาดเขียน แปดทับสิบ หนึ่งห่อมี ยี่สิบสี่ อันนะครับ แล้วก็เครื่องเหลา number ศูนย์เก้าห้าเก้า หนึ่ง อัน ชุดเลขา เจ เอฟ เก้าพันเจ็ดร้อย หนึ่ง ชุดนะครับ วงเวียนอินคาโน จี พี หนึ่งสองศูนย์แปด หนึ่ง ชุด บรรทัดอลูมิเนียม สิบสอง นิ้ว ลายการ์ตูน number ศูนย์หนึ่งสาม หนึ่ง โหล ดินสอกด ศูนย์จุดห้า number หกห้าเก้าแปด หนึ่ง โหล ดินสอไส้ใหญ่ เอ็ม พี หนึ่ง โหล บรรทัด ยี่สิบ ซม แซด เอช สองสี่สอง หนึ่ง โหล ดินสอลบ number ศูนย์ห้าศูนย์ เอช บี พิมพ์ลายตัวลาย ส่วนหัวยางลบ หนึ่ง โหลนะครับ ชุดเลขา เอ เอส ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่ง ชุดนะครับ โอ้โห จัดเต็มจัดหนักจริงๆ เพิ่ง promote ไป หก รายการนะครับ ยังไม่หมดในการ promote ครั้งนี้ก็จะมีดินสอกดไส้ใหญ่นะครับ เอ็ม พี เก้าหกเจ็ด นะครับ ใช้สำหรับแบบวาดเขียนวาดภาพจดบันทึกนะครับ สีสันสวยงาม ขนาดไส้ดินสอก็ สอง มิลนะครับ มาต่อไปเลยมาดูรายการรายการ โอ้โห นี่ก็น่าใช้นะครับ ปลั๊กไฟบิล แปดแปดสาม สิบเอ็ด ช่อง สาม สวิตช์ สาม เมตร ยู เอส บี นะครับ รางปลั๊กไฟเนี่ย สีขาว สาม ตา ช่องเชื่อมต่อ สาม จุด สวิตช์ควบคุม ปิดเปิดแบบแยก สาม สวิตช์นะครับ พร้อมสัญญาณไฟ สายไฟ สีขาวชนวนหุ้ม สอง ชั้นขนาดเปลือกหุ้มยาว สาม เมตรนะครับ ใช้ได้กับปลั๊กไฟชนิด สอง ขาและ สาม ขานะครับ โอ้โห สุดยอด สอง ช่อง ยู เอส บี สำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์หรือเสียบอะไรก็ได้นะครับ Type C นะครับ รายละเอียดสินค้านะครับ รางปลั๊กผลิตจากผลิตพลาสติกอย่างดีนะครับ ที่แบบทนความร้อนสูงนะครับ แล้วก็กันพวกคราบรอยสกปรกเตารับผลิตจากทองเหลืองแท้ด้วยนะครับ สายไฟมีชนวนหุ้ม สอง ชั้น รางปลั๊กไฟวัสดุไม่รางไฟนะครับ สามารถกับปลั๊กไฟได้หลายรูปแบบนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปนี่ก็คือว่าคุ้มสุดๆนะครับ อย่าซื้อปลั๊กไฟที่ไม่มีมอกปลั๊กตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้นะครับ รองรับกระแสไฟฟ้าสูงสุดถึง สองพันสามร้อย วัตต์เลยนะครับ ใช้กระแสไฟฟ้าสลับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ สิบ เอ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ สามารถใช้งานกับเครื่องไฟฟ้าได้ทุกชนิดเลย อ่ะ มาดูต่อไปดีกว่า เฮ้ย ยังไม่หมด มีมอกสองสี่สามสองลบสองห้าห้าห้าครับ เป็นตัวที่บอกว่าสินค้าใช้ดีปลอดภัยนะครับ ต่อไปสุดท้ายนะครับ ชุดฝีมือเซต บี ชุด ดี ไอ วาย นะครับ โอ้โห มีสินค้ามากมายนะครับ มากกว่า หลายรายการอ่ะ ซื้อไปผมว่าคุ้มเลย เอาไปขายต่อไปตั้งร้านขายหรือเอาไป ให้ลูกหลานใช้งานได้ยันแบบเป็นปีอะครับ เพราะมันมี ทั้งแบบริบบิ้นริบบิ้นห่อเหรียญกาวแท่งยูฮูตัวหนึบไม้ ลูกปัด ลูกกวาด เต่าอักษร ลูกปัดพาสเทล ลูกอะไรลูกปิดกันกระทิบทออะไรเอ็นโหเอ็นยืดโหริบบิ้นกี่ขาดโหแทบไม่หมดเลย ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาที่เพจ เค เค เอส บางนาได้นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ของทางร้านมีให้เลือกเท่านั้น ติดต่อทางช่องทางนี้นะครับ อย่าติดต่อที่อื่น โอเค
Bye.